สรุปผลการประเมินคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัด ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดร้อยเอ็ด ประจำปีงบประมาณ 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอจตุรพักตรพิมาน ได้รับการประเมินคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัด ระหว่างวันที่ 12 ถึง 14 มีนาคม พุทธศักราช 2567 คณะกรรมการการประเมิน ดร.ปัทมาภรณ์ ศรีเนตร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอจตุรพักตรพิมาน ประธานกรรมการ นางปัทมา เวียงอินทร์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองพอก กรรมการ นางสาวเจียรนัย อภัยแสน ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศรีสมเด็จ กรรมการ และดร.สุภัทรศักดิ์ คำสามารถ นักวิชาการศึกษา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดร้อยเอ็ด ผู้ช่วยกรรมการและเลขานุการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอจตุรพักตรพิมาน ตั้งอยู่ที่ ถนนปัทมานนท์ หมู่ 2 ตำบลหัวช้าง อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นสถานศึกษาที่จัดการศึกษาโดยมีหลักปรัชญาคือ คิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น วิสัยทัศน์ คนไทยได้รับการศึกษาตลอดชีวิต และการศึกษาอาชีพเพื่อการมีงานทำที่มีคุณภาพ ได้ทุกที่ ทุกเวลา อย่างทั่วถึง และเท่าเทียมกัน เพื่อให้เกิดสังคมฐานความรู้ และการมีอาชีพอย่างยั่งยืน เอกลักษณ์ พัฒนาคนให้ก้าวไกล เรียนรู้ไวด้วยเทคโนโลยี อัตลักษณ์ สามัคคี มีอาชีพยั่งยืน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอจตุรพักตรพิมาน บริหารงานโดย นางปัทมาภรณ์ ศรีเนตร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอจตุรพักตรพิมาน มีบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน 30 คน มีนักศึกษาการศึกษาขั้นพื้นฐานทั้งสิ้นจำนวน 1,512 คน มีพื้นที่รับผิดชอบจำนวน 12 ตำบล มีสกร.ตำบลทั้งสิ้นจำนวน 12 แห่ง รูปแบบการประเมินคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัด วันที่ 12 มีนาคม พุทธศักราช 2567 ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอจตุรพักตรพิมาน ครูและบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอจตุรพักตรพิมาน ร่วมต้อนรับคณะกรรมการการประเมิน นางสาวนิพาพรคุณสิริ ครูสกร.อำเภอจตุรพักตรพิมาน แนะนำบุคลากร คณะกรรมการรับชมวีดิทัศน์ แนะนำข้อมูลสถานศึกษา และสรุปผลการดำเนินงานของสถานศึกษา นายพรทวีเกตบุตตา ครูชำนาญการพิเศษ สกร.อำเภอจตุรพักตรพิมาน ตัวแทนผู้บริหารสถานศึกษา กล่าวต้อนรับคณะกรรมการการประเมิน ดร.ปัทมาภรณ์ ศรีเนตร ประธานกรรมการ ชี้แจงวัตถุประสงค์ของการประเมินภายในโดยต้นสังกัด และแนะนำคณะกรรมการการประเมิน คณะกรรมการประเมินตรวจสอบเอกสาร หลักฐาน ตามมาตรฐานการศึกษา และประเด็นการพิจารณาดังนี้ มาตรฐานการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน กรรมการดำเนินการประเมินโดย ดร.ปัทมาภรณ์ ศรีเนตร และดร.สุภัทรศักดิ์ คำสามารถ มาตรฐานการศึกษาต่อเนื่อง กรรมการดำเนินการประเมินโดย นางปัทมาเวียงอิน มาตรฐานการศึกษาตามอัธยาศัย กรรมการดำเนินการประเมินโดย นางสาวจิรนัย อภัยแสน มาตรฐานคุณภาพการบริหารจัดการของสถานศึกษา กรรมการดำเนินการประเมินโดย ดร.ปัทมาภรณ์ ศรีเนตร วันที่ 13 มีนาคม พุทธศักราช 2567 คณะกรรมการการประเมินคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัด ลงพื้นที่ตรวจข้อมูล การดำเนินงานเชิงประจักษ์ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ณ ศูนย์การเรียนรู้ตำบลโคกร่าม โดยมีการจัดกระบวนการเรียนรู้ รายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โดยมีครูผู้สอนคือ นางณัฐธิดาไทยสงคราม ครูกศน.ตำบล สกร.ตำบลโคกร่าม งานการศึกษาต่อเนื่อง ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตร ผลิตภัณฑ์จากกก 40 ชั่วโมง ณ บ้านอ้นหมู่ที่ 5 ตำบลหัวช้าง อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีครูผู้รับผิดชอบ คือ นางสาววาสนาพานิช และนางวิไลวรรณรัตนสัง ครูกศน.ตำบล สกร.ตำบลหัวช้าง งานการศึกษาตามอัธยาศัย ลงพื้นที่ดูบริบท บรรยากาศของห้องสมุดประชาชนอำเภอจตุรพักตรพิมาน โดยมีนางสาวรุจิราอุปแก้ว บรรณารักษ์ เป็นผู้รายงานแผนการดำเนินงาน และผลการจัดกิจกรรมของห้องสมุดประชาชนอำเภอจตุรพักตรพิมาน จากการตรวจเอกสาร หลักฐาน ตามมาตรฐานการศึกษา บุคลากรที่รับผิดชอบดำเนินการตามมาตรฐาน และส่งเอกสารเพิ่มเติม ตามที่คณะกรรมการประเมินให้คำแนะนำ และคณะกรรมการการประเมินคุณภาพภายในโดยต้นสังกัด สรุปผลการประเมิน และให้คำแนะนำการดำเนินงานในแต่ละมาตรฐานการศึกษาตามประเด็นการพิจารณา ทั้งนี้สถานศึกษาจะได้นำข้อเสนอแนะ ข้อแนะนำในการดำเนินงานไปพัฒนาการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพ เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอจตุรพักตรพิมาน ต้องขอขอบพระคุณ คณะกรรมการการประเมินคุณภาพภายในโดยต้นสังกัด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดร้อยเอ็ด ที่ให้คำแนะนำในการดำเนินงาน และเป็นการประกันคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัดของสถานศึกษา ขอขอบพระคุณค่ะ